สวัสดีครับ มาเจอกับผม บักหำแหล่อินดี้อีกแล้วนะครับผม ช่วงนี้เราจะมา รีวิวพระยาวๆต่อเนื่องนะครับผม ที่ ผม ตั้งใจแล้วครับว่าผมก็ชอบพระมากครับผมชอบเก็บนะครับ ก็สะสม พระที่ ไหนๆผมก็อาจจะสะสมชอบไปแสวงหาเช่าบูชานะครับผม ช่วงนี้ก็อาจจะ รีวิวพระลง นะครับผม อันนี้พระ ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นนะครับ อันนี้ครับ อันนี้ดีมากเลยครับ อันนี้ พระอาจารย์ ผมจะเอ่ยนะครับ ขออนุญาตครับลูกศิษย์ลูกหาด้วยนะครับผม แต่ผมไม่ใช่คนที่โน่นนะครับผม แต่ผมก็ได้มานะครับผม เช่ามาครับผม อันนี้เป็น เหรียญหลวงพ่อแถมนะครับ วัดช้างแทงกระจาดนะครับผม จังหวัด เพชรบุรีนะครับผม อันนี้แต่ อันนี้ผมก็ได้มาจาก พี่ คนหนึ่งนะครับผม ผมก็ชอบมากครับ ชอบหลวงพ่อแถมมาก ครั้งหนึ่งผม แต่อาจจะเล่าเรื่องเกริ่นๆหน่อยนะครับผม ครั้งหนึ่ง ไปทำงานใช่ปะครับ ผมก็ได้ยินแต่ ชื่อเสียงท่านนะครับ ก็ได้มีโอกาส ไปเช่าพระอีกองค์หนึ่งครับผม เป็นเนื้ออมกาไม่ใช่เนื้อนวะ องค์หนึ่งนะครับ องค์นั้น ผมก็ห้อย นะครับ องค์นั้นก็มีประสบการณ์ แต่ผมก็ให้หลานไปองค์นั้น ผมก็ได้องค์ใหม่มา องค์นี้ ผมก็บูชาจากพี่คนหนึ่งมานะครับ องค์นี้ ท่านจานให้ด้วยนะครับ จานตรงนี้ จานนะครับ จานมือท่านนะครับ อันนี้ผมก็บูชามาตั้งนานแล้วนะครับ ได้มานานแล้ว ผมก็ห้อยด้วย อันนี้ก็มีประสบการณ์กับตัวผมเองนะครับ อันนี้จะเป็น เส้นเกศาท่านนะครับ รุ่นนี้นะ น่าจะเป็นรุ่น อันนี้ รุ่นแถมเงินแถมทองนะครับ รุ่นนี้ ครับ อันนี้จะเป็นรุ่นเนื้อ จำไม่ผิดนะครับ ฝาบาทหน้าเงิน หรือเปล่าเขาไม่หน้าเงินนะครับ อันนี้ รุ่นนี้ครับ หลวงพ่อแถมนะครับผม วัดช้างแทงกระจาดครับ จังหวัด เพชรบุรีเนี่ย น่าจะ นี่บังไว้ผม ดูกัน อ๋อ นี่ครับผม เจอแล้วครับ แถมเงินแถมทอง นี่นะครับ สวยมากครับอันนี้ผมชอบมากเลยครับ รุ่นนี้ผมว่าน่าจะหายากอยู่ครับ อันนี้ประสบการณ์นะครับผม ตัวผมเองนะครับ แคล้วคลาดด้วยครับ เพราะว่า แคล้วคลาด ค้าขายด้วยรุ่นนี้ครับ ถ้าไปค้าขายน่าดีครับผมนี่รุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวผมอ่านให้ดูไหม ไม่โฟกัสเลย โอ้กล้องไม่โฟกัสครับ ผมขออนุญาตนะครับหลวงพ่อ ผมขออนุญาตแล้วครับ งั้นไม่ได้เลยครับไม่กล้องไม่โฟกัส วัดช้างแทงกระจัดอำเภอชะอำนะครับจังหวัดเพชรบุรีนะครับผมอันนี้ ครับก็ไม่มีอะไรมากครับผมนี่ให้ดูว่า พระอันไหนที่น่าเก็บแต่น่าที่น่าบูชานะครับผมก็ สรรหา เหมือนกันครับสรรหาบูชา อันนี้ก็เมื่อก่อน ก็แพงอยู่นะครับผมบูชามาอันนี้ ตอนนี้ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่แต่ผมไม่เอ่ยนะว่าราคาเท่าไหร่ครับนี่ สวยมากครับผมก็ห้อยอยู่ครับเนี่ยผมก็ใส่ ห้อยอยู่ถ้ามีโอกาสมีตังค์ เยอะๆอาจจะไปหุ้มจีวรให้ท่านนะ อันนี้ผม หุ้มอันนี้ไปก่อน ครับจานด้วยครับรุ่นนี้มีประสบการณ์ครับน่าเก็บ น่าเก็บนะครับ ศักดิ์สิทธิ์วาจาศักดิ์สิทธิ์ครับ ผมก็ได้ไปเจอท่าน น่าจะ2 ครั้งที่ผมป่วยนะครับไม่สบายผมก็ให้ท่านรดน้ำมนต์ให้นะครับ ก็ดีครับผม การก็หายปกติ ชอบเจ็บออดๆแอดๆนะครับ ผมมีโอกาสไปเจอท่าน องค์นี้ครับ น่าบูชาน่าเก็บ นี่ครับเกจิองค์หนึ่งครับจาก จังหวัดเพชรบุรีนะครับผม หลวงพ่อแถม วัดช้างแทงกระจาดนะครับผมองค์นี้ ผมไม่ใช่คนที่นู่นนะครับผมเป็นคนจังหวัด อีสานนะครับผมแต่ไม่บอกชื่อแล้วกันเป็นคนอีสานนะครับ นี่ครับผม สวยมากครับผมชอบมากองค์นี้ ผมก็ห้อย ติดตัว ไปไหน เราต้องมีศีลมีธรรมด้วยนะครับผม พระจะได้คุ้มครอง ครับผม ไปแล้วครับผม อย่าลืมนะครับผม ฝากกดไลค์ ติดตามช่องบักหำแหล่ด้วยนะครับผม ขอบคุณสำหรับคนมาดูนะครับผม ไปแล้วครับผม